ทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา 2-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดีอะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า 50 ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ไฮแมกคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแมกฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแมกใช้ไฮแมกฉีดก่อนเก็บทุเรียน 2 เดือนไฮแมกจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแมกเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดียิ่งธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต100%ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้เป็นวันพุธนะครับเนื้อหาสาระพืชเศรษฐกิจของเราก็จะเป็นในส่วนของมังคุดและประเด็นมังคุดในวันนี้ก็คงเป็นในเรื่องของ คุณภาพ คือเราจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดภาษาคุณภาพเนี่ยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มีข้อมูลที่เป็นเชิง รายละเอียดมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะนำเสนอเป็นมุมมองก็คือเรื่องของ ขนาดน้ำหนักรูปทรงสีผิวของมังคุด และคุณภาพของเนื้อภายใน พิทัศกรครับถ้าเราย้อนข้อมูลไปนั้นเราก็จะเห็นภาพว่าเราทำการผลิตมังคุดเพื่อตลาดเพื่อการส่งออกต่างประเทศอันนั้นคือตลาดหนึ่งอีกตลาดหนึ่งก็เป็นมังคุดภายในประเทศ และก็มีอีกมุมมองที่แยกลงมาอาจจะเป็นมังคุดเกษตรอินทรีย์วิถีชีวภาพนั่นก็ประมาณนั้น ซึ่งประเด็นในเช้าวันนี้ครับผมคงจะนำเอา เป็นคำถามว่าพิทัศกรท่านทราบหรือไม่ว่าทำไมมังคุดถึงหูเขียวทำไมมังคุดถึงลูกโตทำไมมังคุดลูกใหญ่เปลือกหนา ทำไมมังคุดเนื้อภายในเนี่ยไม่อร่อยเปรี้ยว ก็ไม่ใช่แค่นี้สิ่งหนึ่งที่ท่านได้ติดตามมาก็อาจจะเป็นมังคุดผิวนวลมังคุดผิวกากมังคุดผิวลาย นะครับมังคุดมันปนลาย ประการต่อมาท่านเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เรานำมังคุดไปขายเนี่ย เราจะมีกระบอกวัด เกิดปัญหาถกเถียงกันครับ มังคุดเหล่านี้เขาบอกว่าน้ำหนักไม่ได้ แต่ เวลาที่เราสวมไปในกระบอกนั้นเขาก็ยังคาอยู่แสดงว่ามังคุดเราโตสิ มันก็จะกลายมังคุดทรงแป้นมังคุดทรงยาว ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เป็นเรื่องที่ท่านสามารถที่จะ หาคำตอบ ในเช้าวันนี้ได้ เรามาดูในประเด็นย้อนข้อมูลไปก่อนนะครับว่า มังคุดหูเขียว เกิดจากอะไร มังคุดหูเขียวก็คือเกิดจากสภาวะของมังคุดที่ออกดอกเป็นดอกเดียวและออกจากในยอดที่มีใบสมบูรณ์ ความสมบูรณ์เหล่านั้นทำให้หูของมังคุดซึ่งเป็นตัวกลีบดอกมีความสมบูรณ์มีความหนามีความเขียวเข้ม กรณีที่เป็นสีแดง เราก็ได้อธิบายมาแล้วว่าสีแดงที่เกิดขึ้นเกิดจากเนื้อเยื่อที่อ่อนแอ ถ้าในศัพท์ภาษา ของวิชาการเขาบอกว่ามันสเตรสมันเครียดเมื่อมังคุดเครียดเมื่อไหร่เขาก็จะขับเม็ดสีแดงออกมา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราจะแก้สีแดงก็คือการให้ความสมบูรณ์เข้าไป ในความสมบูรณ์เหล่านี้ มันก็จะเป็นองค์ประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลักคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัม ประมาณนี้ ทีนี้ประเด็นผมเองได้นำเสนอแล้วว่า กรณีของมังคุดลูกโต ก็มาจากในส่วนของดอกเดียว ดอกเดียวก็คือดอกที่ออกมาแล้วเป็นดอกเดียวแล้วก็เกิดจากยอดที่สมบูรณ์ จะเป็นใบแก่4เดือน5เดือน6เดือนก็แล้วแต่ครับ นี่เป็นลักษณะที่ผ่านมาในข้อมูล ส่วนมังคุดผิวนวลเราก็ให้ข้อมูลแล้วว่าเป็นมังคุดที่เกิดจากใบที่สมบูรณ์เป็นมังคุดดอกเดียวและเป็นมังคุดที่อยู่ภายในทรงพุ่ม นั่นหมายความว่าหลังจากที่มังคุดออกดอกแล้วเขาแตกใบอ่อน ประเด็นตรงนี้มันเป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติเพราะอะไรเขารู้ดีว่า ถ้ามังคุดออกดอกมาก เขาจะไม่สามารถเลี้ยงดู คุณภาพเหล่านี้ได้ ในทางกลับกัน เราอาจจะพบปัญหาในปีนี้ครับมังคุดบางต้นเป็นมังคุดช่อ บางครั้งท่านก็อาจจะเรียกว่าโป๊ยเซียนเพราะว่ามีถึง3ไปเป็น9นะครับดอก นั่นเกิดจากสภาวะความเครียดที่รุนแรงเกินไป เขากลัวว่าเขาจะตายเขากลัวเขาว่าเขาจะสูญพันธุ์จำเป็นที่จะต้องออกดอกให้มากเพื่อที่จะเกิดการขยายพันธุ์ นี่เป็นประเด็นทั้งหมดแต่ว่าวันนี้เรามาดูประเด็นในเชิงลักษณะประการแรกครับ มังคุดทรงแป้น กับมังคุดทรงยาว คำว่าแป้นก็คือเป็นลักษณะผลกว้างแต่ก้น ย้อยลงมาน้อย เวลาที่เราเอาไปทำน้ำหนักเนี่ยมันจะคาอยู่ที่กระบอก แต่บางครั้งพอคนเขาคัดเขาเอาไปชั่งดูไม่ถึง80กรัม สาเหตุเกิดจากอะไร คือสาเหตุก็คือเกิดจากในช่วง ของดอกก่อนบานดอกบานและหลังดอกบานพี่น้องเกษตรกรไปยึดตัวเดียวกับในระบบของทุเรียนคือจะต้องให้น้ำน้อยกลัวมันไม่ติดกลัวมันร่วงนะครับ สรุปได้ง่ายๆก็คือน้ำน้อยเกินไป ก็จะกลายเป็นมังคุดทรงแป้น ส่วนมังคุดทรงยาวก็จะเกิดจากกรณีที่เราให้น้ำดีผมนำเรียนแล้วว่ามังคุดเป็นไม้ผลที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการผสมเกสรเขามีเนื้อเยื่อพิเศษเขาติดผลได้เลยเห็นดอกเห็นผล เพราะฉะนั้นการให้น้ำมากก็จะกลายเป็นมังคุดทรงยาวก็เหมือนกับทุเรียนทุกวันนี้ครับ ถ้าที่ติดตามรายการเมื่อตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมาเราลองใช้มือเนี่ยหงายขึ้นมาแล้วก็มองในรูปของมือเมื่อเอามือชิดกันมันก็จะมีทรงยาว นะครับ แล้วก็ทรง ทรงกลม และก็ทรงตรงกลางก็คือก้นใหญ่ปลายแหลมประมาณนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของ การที่เราต้องให้ท่านเพิ่มน้ำมาตลอดก็เพื่อให้เป็นมังคุด ทรงยาว ทีนี้มาดูต่อครับ ในส่วนของมังคุดทรงยาวเนี่ยเท่ากับเราได้น้ำหนักเพิ่มขึ้น น้ำหนักเหล่านี้ ก็เกิดจากในส่วนของตัวของผล เรามาดูอีกประเด็นหนึ่ง ที่เป็นข้อสงสัยว่าแล้วทำไมมังคุดผลโตถึงเปลือกหนา พี่น้องเกษตรกรครับ มังคุดผลโตเปลือกหนาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นกับในพื้นที่ที่มีฝนตกชุก อาจจะเป็นแนวภูเขาอาจจะเป็นพื้นที่ทางภาคใต้นะครับที่ออกดอกแล้วก็จะอาศัยน้ำฝน เพราะว่าในส่วนของผลมังคุดนั้น ตรงบริเวณขั้วบนกับขั้วล่างตรงรอยต่อเนี่ย เขามีเนื้อเยื่อพิเศษที่สามารถจะรับน้ำได้ ในส่วนของเปลือกที่หนา มาจากไนโตรเจนที่ได้จากดินฟ้าอากาศ ได้จากน้ำฝน ได้จากการ ตกค้างของไนโตรเจนเพราะฉะนั้น ในส่วนของเปลือกถ้าเราต้องการน้ำหนักให้มาก เราก็ต้องเพิ่มปริมาณไนโตรเจนเข้าไป เพื่อให้ได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเพราะน้ำหนักเนี่ยมาจากเปลือกกับเนื้อ ถามว่าเนื้อของมังคุดมีกี่เปอร์เซ็นต์มีแค่ 30-32% เท่านั้นเองครับบางครั้งเหลือ 25 บางครั้งเหลือ 28 คือเรื่องนี้เราทำงานศึกษามาแล้วเป็นงานวิจัยที่เคยผ่ามังคุด กรณีของน้ำหนักที่ดีเนี่ยก็จะเป็นเปลือกหนา เปลือกหนามาจากไหนสรุปคือไนโตรเจน มาจากปริมาณน้ำฝนมาจากปริมาณน้ำนั่นคือเรื่องของเปลือก ในด้านของ ประการต่อมา นอกจากเปลือกที่หนา ก็จะเป็นคุณภาพของเนื้อภายใน เราอาจจะเนื้อที่มีความละเอียด นะครับมีรสชาติหวาน มีความเปรี้ยวในพฤติในธรรมชาติซึ่งเรื่องนี้เนี่ย เราต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นลักษณะของ ดิน เรื่องของอากาศเรื่องของปริมาณน้ำฝน เราจะสังเกตว่ามังคุดที่อยู่ในพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่เพาะปลูกมานาน เป็นพื้นที่ที่ เราทำการปลูกมังคุดมากว่า50ปี100ปีเนี่ย เราจะทราบครับว่าถ้าเป็นมังคุดต้นใหญ่อายุมากเปลือกบางรสชาติจัดจ้านหวาน หอมแหลมสูงนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจอยู่แล้ว แต่ในบางครั้งนั้นเราไปพบมังคุดในพื้นที่ภูเขาพื้นที่สูง ปุ๋ยส่วนใหญ่เราก็ให้น้อย อาศัยธรรมชาติก็จะกลายเป็นมังคุดเปลือกหนา รสชาติภายใน เปลือกหนาอย่างเดียวไม่พอนะครับตัวเปลือกนั้นเขาจะเป็นเสี้ยนมาก เนื้อภายในก็จะมีปริมาณน้อย และรสชาติก็จะติดเปรี้ยวนำตรงนี้เกิดจากอะไรก็คือเกิดจากการขาดธาตุอาหาร โดยเฉพาะในส่วนของธาตุอาหารหลัก มีไนโตรเจนสูงแต่มีโพแทสเซียมต่ำ มาดูในเรื่องของขาดธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถันคือธาตุอาหารรอง ในส่วนของจุลธาตุเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีส คือถ้าเป็นมังคุดโดยธรรมชาติเนี่ยสมัยก่อนดินเราก็มีอุดมสมบูรณ์ มังคุดจะเป็นรสชาติที่ดีเนื้อจะแห้งนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้ก็คือเกิดจากจุลธาตุหรือธาตุอาหารรองและธาตุอาหารหลักเท่านั้นเอง ซึ่งขาดแคลนเพราะเราใช้มานาน ในส่วนของมังคุดที่เราปลูกกันในพื้นที่ทุกวันนี้ เราทราบดีนะครับว่าถ้าเราต้องการที่จะให้รสชาติจัดจ้านเป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้บริโภคเราก็จะเลือกเอาในปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยคลอไรด์ เพราะฉะนั้นเมื่อเราย้อนข้อมูลกลับไปผมก็ได้อธิบายแล้วว่าถ้าท่านต้องการทำให้มังคุดผลโตเนื้อหนาเปลือกหนาเราก็ใส่ในส่วนของปุ๋ยสูตรเสมอ นะครับอาจจะเป็น15 15 15 16 16 16หรือ17 17 17แต่พอผลเริ่มโตขึ้นมาแล้วเราต้องการให้ผลโต เราก็จะใส่15 5 20 15 9 20และพอถึงเดือนสุดท้ายเราต้องการคุณภาพ ยิ่งในสภาวะพื้นที่ที่มีฝนตกชุก มังคุดจะกลายเป็นเนื้อแก้วยางไหลยางตกในไส้เหลืองเราก็ปรับเปลี่ยนสูตรมาเป็น13 13 21 13 13 24เป็นประเด็นเลยนะครับ ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนสูตรเพราะว่า กรณีของปุ๋ยคลอไรด์จะไปเพิ่มความหวานเพิ่มรสชาติและ ลด อาการฉ่ำน้ำของเนื้อภายในของมังคุดได้ นี่เป็นประเด็นที่ย้อนข้อมูลไปแต่ก็จะแสดงข้อมูลให้เห็น ประการต่อมา คุณภาพภายในนั้น ท่านก็สอบถามว่าแล้วทำไม ที่ผ่านมาเนี่ยพอเจอฝนตกชุก มันก็จะเป็นเนื้อแก้วยางไหลยางตกในไส้เหลือง โดยทางวิชาการนั้นเขาก็ตอบแล้วว่า เป็นลักษณะของพฤติกรรมในการที่ท่อน้ำยางเขาแตกคือในเซลล์ในเนื้อเยื่อของมังคุดมันจะมีท่อชนิดหนึ่งนะครับเป็นท่อน้ำยางสีเหลืองนั่นแหละ ถ้าท่อแตกน้ำยางก็จะถูกขับออก นั่นคือในทางวิชาการแต่จากในส่วนของสิ่งที่เราได้ศึกษามาเรายังพบอีกครับว่ากรณีของ ผลกระทบมันยังมีต่อเนื่องคือ ถ้าเป็นมังคุดรุ่นแรก มังคุดที่เก็บเกี่ยวในช่วงฤดูกาลแล้ง มังคุดที่ฝนยังไม่ชุกหนักเกินไปเป็นมังคุดรุ่นแรกถึงฝนชุกก็จะไม่เป็นอาการดังกล่าว ยกเว้น มังคุดที่ไปได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนลมแรงกระแทกพัดเหวี่ยงเกิดการกระทบมันก็จะเป็นไตเฉพาะในส่วนของข้างผล เวลาที่มังคุดสีเขาจะเข้าพื้นเขาไม่เข้าทั้งผลกลายเป็นจุดไตแข็ง ตรงนั้นพอนำไปคัดไปจำหน่ายเขาก็ไปโทษว่า เป็นเนื้อแก้ว แต่สิ่งที่เราได้พิสูจน์แล้วครับว่านั่นไม่ใช่เนื้อแก้วจากธรรมชาติเป็นแรงกระทบจากการพัดเหวี่ยงของลมมันก็เลยทำให้เกิดการขับสารไคตินเข้ามาอยู่ในตำแหน่งตรงนั้นพอเวลาที่จะสุกแก่สีเขาก็จะไม่เข้าเท่านั้นเอง ในส่วนของ ผลกระทบต่อมา เมื่อมังคุดได้ใช้พลังงานไปเพื่อการพัฒนาผลมากรุ่นหลังจะเป็นแน่นอน เพราะการเจริญเติบโตการขาดแคลนพลังงานของเขาความแข็งแรงภายในก็หมดไปการขาดแคลเซียมดังนั้นในเรื่องของการเติมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเนี่ยจึงเป็นหลักสำคัญที่มีส่วนที่จะไปช่วยให้มังคุด ลดความรุนแรงจากอาการเนื้อแก้วยางไหลได้การให้โพแทสเซียมก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะทำให้ท่อน้ำยางแข็งแรง ดังนั้นผมจึงย้ำว่า ถ้าพื้นที่ของท่านมีฝนชุกและมังคุดของท่านยังเหลือรุ่นที่จะต้องเก็บเกี่ยว เราควรจะต้องใส่ปุ๋ยในกลุ่มของคลอไรด์13 13 21 13 13 20 กว่าๆนะครับ เป็นประเด็นเลยนะครับที่เราต้องให้เพื่อที่จะไปเพิ่มในส่วนของความแข็งแรง ในขณะเดียวกัน ถ้าเรามีผลผลิตมังคุด รุ่นใหญ่ ที่ไปอยู่ในช่วงฤดูฝนคือเราไม่มีรุ่นแรกรุ่น1รุ่น2รุ่น1ก็คือโตแล้วรุ่น2กำลังอยู่ในเหรียญ10อันนี้เราผ่านได้ในวิกฤตการณ์ตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจคือความสมบูรณ์และพลังงานทั้งหมดเนี่ยจะถูกใช้ไปกับผลในรุ่นที่1รุ่นที่2เพราะฉะนั้นผลรุ่นที่3จะต้องเป็นเนื้อแก้วยางไหลยางตกในไส้เหลือง ดังนั้นถ้าท่านต้องการที่จะไม่ให้ผลรุ่นนี้เกิดความเสียหายท่านจะต้องเร่งให้ปัจจัยเติมลงไปในเรื่องของกลุ่มปุ๋ยก็คือปุ๋ยทางดิน มีกลุ่มธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมท่านอาจจะเลือกเอาในส่วนของตัวแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันจากแหล่งใดก็ได้เติมลงไปและ ตัวที่จะไปช่วยได้ก็คือธาตุอาหารเสริมคือจุลธาตุซึ่งจะอยู่ในรูปของอาหารเสริมเช่น TK ซอย 1 TK ซอย 2 เซอร์คอนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวช่วยได้อย่างดี ในกรณีถ้าเรามีผลผลิตรุ่นที่3แล้วไปอยู่ในช่วงฝนตกชุก ประการต่อมา ในส่วนของกรณีการลดความเสียหายจากท่อน้ำยางแตก มันก็จะเป็นเรื่องของการเติมความสมบูรณ์ภายในหลักๆก็คือโพแทสเซียม นะครับปุ๋ยที่เป็นคลอไรด์ มีในส่วนของธาตุอาหารรองคือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน มีคำแนะนำในเรื่องของการให้ตัวแคลเซียมแมกนีเซียม จากในส่วนของตัว สารประกอบเช่นโดโลไมต์บ้าง บางท่านอาจจะไปได้ข้อมูลด้านยิปซัมบ้างบางท่านอาจจะได้ข้อมูลจากตัว ธาตุอื่นๆบ้างก็แล้วแต่ครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่นักวิชาครูบาอาจารย์ก็แนะนำอยู่ แต่อย่าลืมนะครับว่า ธาตุเหล่านั้นจะต้องอาศัยเวลา รอเวลาและต้องรอการแตกตัวจึงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้มากเพราะฉะนั้นถ้าในความรวดเร็วแล้วเราก็ยังคงแนะนำในส่วนของตัว ธาตุอาหารที่เป็นในรูปน้ำจากทีมเกษตร ซึ่งจะประกอบไปด้วยแคลเซียมนะครับแมกนีเซียมหรือธาตุต่างๆก็อยู่ใน TK ซอย 1 TK ซอย 2 เซอร์คอน TK ซอย 6 ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบด้านอื่นๆนะครับนอกจากคุณภาพภายในแล้ว เรามาดูในส่วนของภายนอก เรื่องของสีของผล พี่น้องเกษตรกรครับ สีของผลมังคุดท่านเคยตั้งข้อสังเกตไหมว่าทำไม ผลมังคุดบางส่วน เป็นสีเขียวเข้ม เป็นเขียว ด้าน บอกถึงความสมบูรณ์ แต่ทำไม ในส่วนของสีของผลมังคุด บางผลเป็นเขียวอมเหลือง หรือขาวอมเหลือง ตรงนี้ตอบได้เลยครับว่าในพื้นฐานของความสมบูรณ์ สีของผลมังคุดจะต้องเป็นพื้นเขียว แล้วแต้มขาวหรือมีขาวปน กรณีที่เป็นเขียวอมเหลือง หรือขาวอมเหลืองจะต่างกันขาวอมเหลืองก็คือการขาดธาตุอาหารที่มีความสมบูรณ์ โดยเฉพาะธาตุอาหารต่างๆธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุเสริมรวมๆกันครับมาจากรากฐานไหนมาจากคุณภาพใบที่ไม่ดีพอใบน้อยใบแก่ใบกล้านแดด สีของผิวของผลมังคุดจะเป็นขาวอมเหลืองหรือเขียวอมเหลือง เหลืองนั้นก็คือการขาดแคลนพลังงาน ให้ท่านย้อนข้อมูลกลับไปตั้งแต่ดอกครับเมื่อเราพบว่าดอกมังคุดบาน สีของดอกเป็นสีขาวอมเหลือง มีชมพูบ้างเล็กน้อยนั่นคือสิ่งที่เป็นตัวบอกว่ามังคุดของเราขาดความสมบูรณ์ ในอนาคตผลที่โตขึ้นจะเป็นผิวขาวอมเหลืองหรือเหลืองอมเขียวคือเหลืองมากเขียวน้อย แต่ถ้าในช่วงมังคุดที่ดอกบานสมบูรณ์เต็มที่กลีบดอกเป็นสีชมพูสดใส เราตอบได้เลยครับว่าถ้าท่าน ดูแลมาอย่างดีจนกระทั่งถึงช่วง ผลโตเราจะพบว่าพื้นของผลมังคุดจะเป็นพื้นเขียว จะมีอมขาว คือความสดใส แต่ไม่ได้อมเหลืองนะครับ ถ้าพื้นเหลืองอมเขียวนะคือขาดความสมบูรณ์แต่ถ้าพื้นเขียวอมเหลืองบ้าง อันนั้นเป็นเรื่องปกติ ที่เราอาจจะพบบ้างกับในยอดที่ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้น ในกรณีที่เราไปเพิ่มปัจจัยเพิ่มความสมบูรณ์ทางใบการให้ธาตุอาหารหลักการให้ปุ๋ยทางใบการให้ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมส่วนตรงนั้นเป็นการตกแต่งเพราะที่เนื้อเยื่อระหว่างขั้วบนกับขั้วล่างของผลมังคุดเขามีเนื้อเยื่อพิเศษที่จะรับทั้งไนโตรเจนรับปัจจัยรับความชื้นรับธาตุอาหารได้ ดังนั้นผมจึงนำเรียนว่ากรณีการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอย่างรวดเร็วก็คือเติมความสมบูรณ์ไปที่ใบที่ผลในระยะที่เขาแสดงสีที่เปลี่ยนแปลง แต่รากฐานทั้งหมดมาจากทางระบบรากซึ่งเราต้องให้ล่วงหน้า อย่างน้อย 20 วัน เพื่อที่จะให้ธาตุอาหารเหล่านั้นขึ้นไปสู่ผลของมังคุดแล้วก็ไปเพิ่มคุณภาพ และสิ่งต่างๆที่เราให้ไปนั้นเขาก็จะมาสะสมอยู่ที่พื้นผิว กลายเป็นพื้นเขียว เมื่อพื้นเขียวแล้วบางครั้งเขาก็จะมีการขับ ไขขึ้นมาเป็นในลักษณะของนวลที่เราเรียกว่ามังคุดผิวนวล อันนี้เป็นการขับไขโดยธรรมชาติ แต่ถ้าบางครั้งเราใช้ปัจจัยตกแต่ง นะครับ ก็จะกลายเป็น มังคุดผิวมัน คือมังคุดผิวมันเนี่ยก็เป็นมันที่เกิดขึ้นจาก สารเทียมการเติมแต่งการตกแต่งนี่คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ ภาษาที่มันเป็นสิ่งที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจว่าผลที่มังคุดจะเอาไปจำหน่ายทั้งหมดเนี่ยมันต้องมาจากรากฐานทั้งหมดที่ผมย้อนข้อมูลกลับไปให้ ทั้งนี้ เราจะได้เข้าใจว่าปัจจัยที่เราให้เนี่ยมันไม่ได้มีผลแค่การทำให้ผลโตเท่านั้นมันมีองค์ประกอบมากมายที่เกี่ยวกับคำว่าคุณภาพด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำไมผู้ซื้อเขาถึงเลือกมังคุดผลโต หูเขียวผิว นวล เป็นเหตุผลนี้ทั้งหมดครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ